และนี่นะคะเราก็จะมารอดูคอนเสิร์ตกันนะคะรอบต่อไป 11 โมง นี่นะคะแล้วก็แบบดูยิ่งใหญ่มากนะจะแบบมีเครื่องดนตรีเต็มไปหมดเลย
ますので、ハンドルを回しながら交代をしていきたいかと思います。してくださいました。ありがとう。
นี่หลังจากดูคอนเสิร์ตเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงมาด้านล่างเขาก็จะมีเหมือนเป็นห้องขายของที่ระลึกนะคะ เกี่ยวกับกล่องดนตรีเยอะมาก
ใช
เรามา
่
สามารถเลือกชมเลือกซื้อได้นะคะตามใจเลย
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญนะคะที่นี่เขาจะมีให้เราทำกล่องดนตรีเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถไปเลือกสีนะคะ แล้วก็เลือกเสียง
อืม
ดนตรีที่เราต้องการนะคะ
ใช่
แล้วก็ไปเลือกของตกแต่งตามที่เราต้องการเลย แล้วก็วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยเขา
Three.
แท็กฟรีค่ะ ถ้าแบบเหมือนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะคะ ก็ไม่ต้องเสียภาษี แล้วก็ไปดูด้านในนะเขาก็จะมีกล่องดนตรีที่แบบเหมือน
ดีจัง
คุณภาพสูงๆอ่ะเพลงเสียงดีๆ ราคาแพงๆ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะไป นี่ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้นะคะ เราก็อยู่โซน
แพงมาก
เป็นของเครื่องดนตรีที่แบบคุณภาพดีแล้วก็ราคาแพงด้วย มาดูกัน
ๆราคาแพงมาก
<laughs> ว่าราคาเท่าไหร่มาดูมา อันนี้มันเป็นแบบเหมือนโบราณนะคะ มีอายุเก่าแก่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วมีคุณค่าทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะ ราคา1,400,000 เยน
400,000
300,000 400,000 บาท
400,000 500,000 บาท 400,000 บาท
400,000 500,000 บาท
โอ้ ดีมาก
แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาอาหารทานกลางวันกัน
ใช่หิวมาก
หิวแล้ว
ที่นี่จะมีเมนูอะไรอร่อยให้เราทานบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยไป
ไปดูกันค่ะ
Let's go
ก่อนที่เราจะไปถึงร้านอาหาร มันมีจุดชมวิวที่แบบ
จุดชมวิวเทนดันได
ลองเลยเนาะ
กว้างมาก
เดี๋ยวพี่บอย
ใช่ครับ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
ไก่บินเหรอ ไก่บินคุณผู้ชม
กินข้าว
โอเค แล้ว
ไปกิน
Let's
นี่นะคะ
กันดีกว่า
ไปร้านอาหารเลย
go เทนดันคาเฟ่
เทนรันคาเฟ่
โกเบล็อกโก
มาแล้
มาแล้
วเมนูอาหารกลางวันของเรานะคะ
ว โคโลเกะ
อันนี้เป็นโคโรเกะนะคะทานกับข้าวสวยเป็นเนื้อโคโรเกะนะ
ใช่ครับ โลเก
ของพี่พลอยอ่ะ
ของพลอยเป็นสปาเกตตี้น่าจะประมาณคาโบนาร่านะคะ
สปาเกตตี้
มีชีสแบบชีสสูตรพิเศษด้วยที่เขาว่าไว้ แล้วก็ของกุ้งเป็น
แกงกะหรี่
ข้าวแกงกะหรี่ โอ
อืม้
ร้อนๆอยู่เลยนะ
โอเค
<laughs> หอมหอม
มาก
อร่อยอะเข้มพี่
เออเนาะพอสีดูแบบจัดจ้านอะ
อืม
แล้วก็
จุดชมวิว
ทานอาหารไปนะคะ ยังมีวิวให้ดูด้วย
ใช่ครับ สวยมากๆ
อร่อยมาก
อร่อย
ดูจุดต่อไปนะคะ แล้วก็ไปดูว่าบนเขานี้จะมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างปะ
ใช่ ไปเลยค่ะ
บ๊ายบาย
เย
มาถึงแล้
ตอน้นี้นะคะก็มาถึง
ว
Country House นะคะ เป็นอีก mission หนึ่งของเราในวันนี้นะคะ แล้วข้างในนี้เนี่ยมันมีแบบกิจกรรมให้ทำอะไรเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้มันคือหน้าร้อน
ใช่
summer
อืม
ราคาค่าเข้านี่เขาบอกว่าผู้ใหญ่ 620 เยน เด็ก 310 เยนไปถ้าเราเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ไปแล้วค่ะ แต่อุ๊ยพี่อยากเล่นอ่ะ
นี่เขาบอกว่าช่วง เดือน 7นี่เดือนอะไรนะสิงหากรกฎาสิงหานะคะตอนช่วงหน้าร้อนเนี่ยมีเล่นหิมะกันด้วย
เดือนกรกฎา อืม เหมือนเป็น
ได้ยังไงอะ
อีเวนต์ของฤดูหนาวอะเนาะนิด
ไม่น่าเชื่อ แล้วข้างในนี้นะคะยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะ เป็นแบบเหมือนที่ชื่นชอบของเด็กๆมากๆนั้นเราเข้าไปดูข้างในกัน
ๆใช่
Rokko Country House เป็นสถานที่แนะนำสำหรับผู้ที่อยากจะมาพักผ่อนในบรรยากาศที่แวดล้อมด้วยธรรมชาติ ภายในมีกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับฤดูร้อนหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นจักรยานน้ำ ตกปลา และเป็นสถานที่ดีๆที่ไว้ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวค่ะ
คุณผู้ชม
นั่นไง หิมะ
ถึงแล้วอ่ะ
ตอนนี้นะคะก็กำลังโกยน้ำแข็งอยู่ มันของจริงนะ
เตรียมที่ให้เด็กเล่นนี่
งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูว่ามันเป็นน้ำแข็งของจริง อ่ะกู
อะไรเลยงา <laughs> อร่อย
เย็นเย็นเป็นน้ำแข็งจริงๆ เป็นหิมะจริงๆ แต่ว่าตอนนี้นะคะ รอบข้างอ่ะ อยู่ในช่วง summer แล้วก็อุณหภูมิประมาณ 20
20 กว่าองศา
คือร้อนนะ ร้อนตับแลบอะประมาณ
ขนาดว่ามันเย็นกว่าข้างล่างแล้วนะ ก็ยัง
แต่ว่าตรงนี้เป็นหิมะ เมื่อกี้เขาก็แจ้งไว้ว่าอีก 10 นาทีนะคะเขาก็จะให้เราอ่ะเข้าไปร่วมสนุกเขาบอกว่าตอนนี้นะคะ มันจะมีกิจกรรมเหมือนประมาณว่า
ใช่ ขุดหาสมบัติ
เนี่ยเขาจะซ่อนของไว้นะคะแบบทีมงานจะซ่อนของไว้แล้วเด็ก ๆ ก็แบบเหมือนเข้าไปแล้วก็แบบไปหาของแบบหาเขาเรียกว่าอะไรไปหาสมบัติกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ให้ผู้ใหญ่เข้าไปด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปเด็กก็เด็กเถอะ
สมบัติ ใช่ <laughs> แต่ว่าเขาให้เด็กเข้าก่อนนะคะกลัวผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ย เอาเด็กไปเอาเด็กไปเอาเด็กไปเดี๋ยวก็ไปดูกันเนาะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาเล่นหิมะท่ามกลางช่วง summer นะคะ งั้นเดี๋ยวขอถ่ายรูปออฟเฟซหน่อยดีกว่าโชว์เพื่อน แล้วเดี๋ยวเราจะอัพนะคะ ไปที่ Facebook ด้วยซามูไร Wi-Fi
ซามูไรไวไฟ พี่พลอยมาประกาศกันไหม เอาตรงนี้เลย
มีวี่แววอะไรเลยอะ
ไม่เจอ ไม่พี่มันต้องมีที่แข็งๆอ่ะ
คุณไหม
อ่ะคุณว่าอะไรอ่ะ
อ้าวเอาเลย
มาทำอะไรเนี่ย มาทำอะไรเนี่ยมหาสมบัติ เอามือเลยอ่ะคุณผู้ชมอะไรก็ไม่รู้ เย็นใช่ไหม ว้า
โอเค
ไม่ได้อะไรเลย
เสร็จแล้ว
นี่
ได้แต่อันเนี้ย
ขอโชว์
นี่อะไร
อย่าง
นี่อะไร
ตอนนี้เป็นยังไง
พี่บอยได้แก้วเดียวกุ้งได้แต่หิมะอ้าว
ไม่มีอะไรเลย โอเคบายเดี๋ยวไปดู
โอเค ไปแล้วค่ะ
มาได้ไง
แล้วตอนนี้เราก็มา ตามหาคุณโอซังเจอแล้ว ที่ขุดสมบัติอยู่เมื่อกี้
ขุดด้วยมือค่ะ ขุดด้วยมือ
จากนั้นน่ะ
โอเค let's go
โอเคงั้นเราไปเที่ยวกันต่อเลยค่ะ
ค่ะติดตามแฟนเพจรายการ Daisuki Samurai Japan และอัปเดตการท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นได้ที่เว็บไซต์ samuraijapan.tv และสุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากกด Subscribe ที่ลิงก์นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ